สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักคู่หูคู่ซี้สองล้อนะคะไหนทั้งคู่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่ะผมก่อนแล้วกันสวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ ซี เอฟ อาร์ Rider นะครับผม
อืมสวัสดีครับผมภคินนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งใน YouTube ก็นายภคินนะครับ ก็เป็นเพื่อนของกระซิบอาร์ไรเดอร์ครับ
ครับเป็นพาคินนะครับผม
เออชื่อภคิน
ทั้งสองคนรู้จักกันได้ยังไงคะ
รู้จักกันได้ยังไง
เอาก่อน
ผมคิดว่ารู้จักกันได้เพราะอ่าเป็นคอร์สบิ๊กไบค์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด อืมไปเจอไปเจอเขา ไปเจอเฟิร์สผมไปนั่งติดเกาะสนาม <laughs> แล้วไปเจอเขาขี่รถแบบโหดจัดเออ
ขับอยู่อืมขับอยู่ขี่อยู่ตอนนั้น แล้วก็มีตอนนั้นก็ให้เล่าจากตอนแรกก็คือมีรุ่นพี่ชวนพาไปคอบิ๊กไบค์แหละตอนนั้นก็เออสนใจดูเอ้ยลองขี่สักสักคอร์สนึงแล้วกัน
อืม
พอไปถึงก็ แม่งเหงาไอ้เหี้ยมีคนเดียวขับคนเดียวนั่นก็ไปไหนไม่รู้แหละขับรถ ไปเรื่อยขับลงคอร์สไปเรื่อยพักเที่ยงก็มีใครไม่รู้ยื่นกล่องข้าวมาเนี่ย อืมกินแล้วกินข้าวแล้วอืม
เออ
นั่นแหละ ก็คือพาคินยื่นกล่องข้าวมาให้นะครับผม
อืม ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครเห็นว่า
อืม
เห็นว่าแบบว่าเออนั่งอยู่คนเดียวก็เลยลองชวนคุยดูอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนเข้าหาคนด้วย
อืมผมเป็นคนอารมณ์
ก็เลยได้คุยกัน ต่อมาก็ ขับรถกัน ผมอ่ะไม่ไม่มีรถบิ๊กไบค์หรอกแต่เฟิร์สอะเขามี บางคนก็บอกว่าเออขี่กันด้วยกันไม่ได้หรอกเราก็ขี่กันด้วยกันมาสองปีอ่ะผมเล็กเล็กคันเล็กมากเลยคันกิ๊บจิ๋วอยู่เลย เดี๋ยวทีมงานก็จะขึ้นภาพให้ดูคันเล็กมาก เออ
พี อาร์ ซิ่ง
เคอาร์ซิง
ทำไมทั้งคู่ถึงชอบรถคะ
ไม่ชอบรถ ผมคิดว่า ผมอยู่กับรถมาตลอดนะแบบชนบทเนาะแล้วก็มีรถแค่รถมอไซค์คันหนึ่งแล้วก็ขี่ปกติ แล้วเห็นรถบิ๊กไบค์มันคันใหญ่กว่ามันเท่ไหม ตอนแรกเป็นเด็กแว้นไงอยากเป็นเด็กแว้นนะ เออท้ายหมู่เจ็ดอะไรเงี้ยอยากถอยท่อดังไงเออเห็นรถบิ๊กไบค์คันแรกเชี่ยเอ้ยใหญ่ยังวะเท่ว่ะอะไรเงี้ย อืมก็เลยชอบมาตั้งแต่นั้นแล้วคุณเฟิร์นล่ะ
ส่วนผมก็คิดว่า เกิดจากความชอบ ดูหนัง พวกรถมันขับเร็วเอ้ยขับบิ๊กไบค์มันขับซิ่งมีพวกอย่างเช่นหนังทอนนี่ หนัง อะไรก็ได้ที่มันมีเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะเริ่มติดตามแล้วเริ่มชอบแล้วจากนั้นก็เบียวมาเรื่อยเบียวเริ่ม ขับรถเล็กมาแล้วเอ้ยยังขี่แบบบิ๊กไบค์สปอร์ตแต่ก็ยังไม่มีบิ๊กไบค์ละพอนั้นก็เริ่มขับหกเก้าศูนย์ปุ๊บเออ ติดใจเลยชอบเลยทีนี้ มีความมีแรงบันดาลใจเยอะดูพวกไอ้มดแดงวันนี้เยอะ <laughs> เออเบียวไงเอาเบียวแต่
ตัวเท่อะ
อืมตามแหละประมาณ
ต่อไปนะคะ มีเรื่องที่ประทับใจกันนอกจากเรื่องรถไหมคะ
เอาผมก่อนแล้วกัน มีเรื่องประทับใจไหมก็รู้สึกว่าเข้าเข้าขากันได้ดีมากกว่าพวกนิสัยอะไรกันไม่ไม่ใช่นอกนอกเหนือจากรถเลยแบบว่ามันมันเหมือนรู้จักกันมานานแบบคุยกันวันเดียวปุ๊บเอ้ยมันถูกคอเว้ย
อืม
เออแบบโทรคุยกันแบบนึกว่าแฟนเลย คิมินาโตะ
โทร โทรทุกวันทุกคืน
เออโทรทุกวันทุกคืน
ผมก็ เขิน ก็มีก็มีแบบเออมีความประทับใจเวลาไปแบบ
เอาตรงๆเลย
ไปไหนอ่ะข้างนอกเงี้ยแบบเออเอาตั้งแต่แรกก็คุยกันมันถูกคอนั่นแหละ
อืม
แบบเอ้ยเจอกันวันแรก
อืม
มึงใครวะมันก็คุยคารมเออ วันหลังก็ชวน
หัวหัวเราะบ่อย
เออก็ทักคุยกันพาไปชวนเลาะไอ้เงี้ยมึงว่างเสือกว่างทุกวันเลยก็เลยพาเออไปไป ไปเซเว่นไปเซเว่นโง่ๆนั่งกินอะไรโง่ๆกาแฟเนี่ยไม่มีอะไรก็
อืม
สนุกดีเออเล่นเกมกันบางทีก็เล่นเกมบ้างกลางคืนข้ามวัน
อืม
โทรคุยกันไม่มีเฮียคุยเรื่องเบียวอนาคตไปเรื่อยนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เออ
ถึงทุกวันนี้แหละประมาณนั้น
คิดว่าคนที่มีรถกับไม่มีรถนี่สามารถเป็นเพื่อนกันได้จริงๆไหมคะ
ส่วนตัวผมมองว่าเป็นได้ครับผมมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น รถหรือว่าไม่มีรถนะผมมันอยู่ที่คนน่ะสังคมคนอยู่แล้วอ่ะมันสามารถคบใครได้อยู่แล้วใช่ขอแค่แบบเออมีไทป์ที่ตรงกันอะ
อืม
เนี้ยแบบคุยกันแล้วถูกคอแล้วเออเราไปไหนด้วยกันได้ไม่จำเป็นต้องมีรถถ้าคนนึงไม่มีกูเดี๋ยวกูพาไปไอ้คนนึงไม่
อืม อืม
พาไปได้ไปได้หมดนั่นแหละ
อืม
feel นี้แหละมันไม่จำเป็นต้องมีรถมันไม่ใช่ เครื่องวัดฐานะทางสังคมนะ
อืมแต่ปัจจุบันนี้มันใช่เลยพวก
ประมาณ อืมถ้าสังคมภายนอกเขาก็ดูกันอย่างนี้แหละ
รถอะไรพวกนี้ ถ้าถ้าคิดว่าอ่าลองลองพูดกับคนภายนอกดู
คนภายนอก
แบบคนเออลองพูด
เออคันนี้แม่ง ขับแค่ร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยกูขับเอฟพันเนี่ย
อืม
กูก็ไม่อยากคุยกับมันหรอกถึงมันจะแบบแม่งนิสัยดีเป็นคนดี
อืม
แบบ
อืม
ทุกทำทุกอย่างเป็นคนดีหมดอ่ะเป็นคนดีแต่ว่าไม่มีเครื่องมือวัดฐานะสังคมอะไรอย่างเงี้ย
มึงพูดถึงปมกูหรือเปล่าเนี่ย
เขา ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ มันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือ
โอ้ โดนโดนบ่อยผมโดนบ่อยอย่างเงี้ย
เออ อย่างนี้คือเล่าได้เลยตอบไปเลยเล่าซิว่าความรู้สึกเราโดนเป็นยังไง
อืม ก็ ก็โดนเมินเยอะแล้วก็มันมันก็น้อยใจแล้วว่าเราไม่มี ทางฐานะทางบ้านเราก็ไม่พร้อมอะไรแบบนี้เราก็ มันถามว่ามันออกได้ไหมมันก็ ถ้าออกอะตอนนี้คงไม่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วห้าวมากเลยแต่ละคนน่ะ
อืม
ขี่รถห้าวมากแล้ว โดนเมินโดนว่าบางทีก็โดนทักมาด่าก็มีบางคนก็รำคาญว่าเออเราจะไปคอร์สบิ๊กไบค์ทำไมเราไม่มีรถบิ๊กไบค์อะไรอย่างนี้
อืม
อืมจนแบบว่าเราเชี่ยเกือบหมดไฟแล้วอะไรอย่างงี้เราไม่อยากคบคนที่มันมีบิ๊กไบค์แล้วแต่ได้มาเจอเฟิร์สก็รู้สึกว่ามันมีมากกว่าไอ้คอร์สเฉยๆอ่ะเออเราได้ออกไปเออไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ไปไปแบบว่าไปเจอเพื่อนฝูงด้วยกันพาคนนั้นพาคนนี้เออมาเจอกันก็ไปรีวิวรถด้วยกันถึงไกลแค่ไหนผมก็ขี่ไปผมขี่ไปหาเฟิร์สเฟิร์สขี่มาหาผมก็ประมาณนี้อืมก็ได้เจอสังคมมากขึ้นอะไรอย่างนี้
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงผู้ฟังไหมคะ
คือถ้าสมัยนี้นะสมัยนี้ผมว่ามันเครื่องวัดฐานะทางสังคมก็คือยังบิ๊กไบค์อยู่เหมือนเดิม
อืม
ใช่ใช่ยังบิ๊กไบค์อยู่เหมือนเดิมแถมมันก็ยังมีข่าวที่แบบว่าเออเพื่อนยืมรถไปล้มเพื่อนนู่นนั่นผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เอ่อเคยเอารถเฟิร์สแบบไปทิ่มตูดเข้ามา <laughs> เคยไปทิ่มตูดเข้ามาแต่ว่าด้วยด้วยเราก็พร้อมที่จะเสียเอ่อจ่ายให้อะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็เออเคลียร์กันเราไม่ได้จ่าย
อืม เออ
แล้วเฟิร์สก็ไม่ได้ติดใจอะไรผมแต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยแหละ
อืม
อืม
ฝากถึงแล้วกันเวลาจะเลือกคบเพื่อนนะก็มันไม่ใช่ทางไม่ใช่รถอ่ะเออ
อืม
ไม่ว่าจะมีเบนซ์เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย <laughs> ไม่จำเป็นนะมันเราอยู่ที่จิตใจเราล้วนๆนะเวลาจะคบเพื่อนนะเราก็คุยกันนั่นแหละเราคุยกันดีๆเออเปิดใจให้กันแล้วกันนะผมไม่ไม่จำเป็นแต่ยุคสมัยนี้เนาะมันก็ยากหน่อยก็
เออ อืม อืม อืม
หาสังคมที่ดีของเราแล้วกันเราไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับคนนู้นหรอกเราไม่ต้องเป็นแบบว่าเราต้องเก็บเงินไปซื้อตัวพันอย่างเงี้ยเพื่อไปอยู่กับสังคมรุ่นใหญ่ผมมีแค่หกห้าศูนย์นะผมอยู่กับสังคมผมก็เคยผ่านกับสังคมตัวพันอะไรมาเยอะก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลยไม่ได้แบบแม่งอยู่ด้วยกันแล้วเอ้ยติดยศ
อืม อืม
เอ็ม วี พี วี ไอ พี บวกอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เหมือนตีบวกอะไรเงี้ย
เออไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็มันก็เป็นคนเหมือนเดิมอะมนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับผม
เออ อืม
นั่นแหละก็เลือกสังคมที่ดีแล้วกันนะผมประมาณนี้
เหมือนอย่างที่เราเห็นเห็นกันใกล้ๆตัวก็รุ่นน้องแล้วกันเอาเป็นว่าไม่เอ่ยแล้วกันว่าเพราะว่ารุ่นน้องคนนั้นก็โม้มาเยอะอะไรเงี้ยโม้เรามาเยอะแล้วก็มาด่าเราลับหลังอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
เราก็ไม่อยากพูดถึงหรอก
อืม
อืม
ก็เลย
ข้อคิดก็หลายอย่าง
หลายอย่าง
กับการขี่รถด้วยถ้าเรายืมรถถ้าผมยืมรถเฟิร์สก็เฟิร์สก็ไม่สบายใจเพราะรถตัวเองก็ออกนอกสายตาตัวเองแล้วใช่ไหม
อืม
อืมแล้วถ้าเออเฟิร์สให้ผมมาขี่ให้ผมดูแลแต่ว่าผมไม่พร้อมจริงๆผมก็จะบอกว่าไม่พร้อมอะไรอย่างนี้อืมประมาณนี้
ประมาณ
สุดท้ายนี้จะลงคลิปตอนไหนครับ
ปลายปีแล้วกัน
อยากอยากถามว่าเราคบกันมาเราคบเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยกี่ปีแล้ว จำได้ไหม
แต่ออกรถมาจนจนจนหมดงวดอ่ะก็คือห้าปี
อืมเต็มเต็มเลย
อ่ะ ห้าปีเลยเต็มเต็ม
ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่อยู่เหมือนเดิมนะผม
อืม อยู่เหมือนเดิม
ไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วว่าแม่งจบไปแล้วจะ ไม่คุยกันอะไรเงี้ยเหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมอยู่กันเหมือนเดิม
ใช่
ไร้สาระเหมือนเดิม
ไร้สาระทำตัวอยู่ด้วยกันปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
เออ ขี่รถก็ผมก็เคยมีรถแล้วเคยขี่ด้วยกันในแค่ อาร์ สาม เอง ได้ขี่แบบตัวพันของเขา
อันนี้เริ่มเริ่มบันเริ่มเริ่มเริ่มเนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเบียวแล้ว
เริ่มเบียวแล้ว
เริ่มพูดเรื่องเศร้าแล้ว
เริ่มเริ่มไปไปไปปิดคลิปปิดคลิปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ